บิว หิวไหมลูกแม่ทำกับข้าวไว้เต็มโต๊ะเลย
มันจะอะไรนักหนา หิวไหม หิวไหมลูก พูดได้ทุกวี่ทุกวัน กับข้าวของแม่ หนูกินมาตั้งแต่เล็กยันโต แม่ไม่คิดเหรอ ว่าหนูจะเบื่อ แม่เป็นอะไร
Lovely Family TV
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับแม่ โอ๊ย
เดี๋ยวเถอะรอให้พี่เขากลับมาก่อนสิลูก กลับมาแล้วเหรอลูก หิวไหมแม่ทำกับข้าวไว้เต็มโต๊ะเลย
ไหนดูซิมีอะไรกิน
โหพี่บิวไม่รอกินพร้อมกันล่ะ
ไม่เอานะ พี่เขากลับมาเหนื่อยๆชิมนิดชิมหน่อยจะเป็นอะไร
หนูก็เรียนมาเหนื่อยเหมือนกันนะแม่
แต่พี่เขาเหนื่อยเพราะทำงานหาเงินมาให้เราใช้จ่าย แล้วส่งแกเรียน บิวไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะลูก ไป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 ตักข้าวมาลูก
แม่คะ หนูขอตักขึ้นไปกินบนห้องนะคะ พอดีว่ามีงานเร่ง หนูต้องรีบทำให้เสร็จ
พี่บิว แม่เขาอุตส่าห์รอกินข้าวด้วย มานั่งกินด้วยกันก่อน
โอ้ยพี่นั่งกินกับแม่มาตั้งแต่เล็กยันโต ไม่นั่งด้วยสักวันเนี่ย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เนาะแม่เนาะ
ไม่ได้พี่บิว
ไอ้ อย่าไปกวนพี่เขาเลยลูก มากินข้าวกันเถอะ
ครับ
วันนี้ฉันให้พนักงานทุกคนเขียนเป้าหมายในชีวิตส่งมาให้ฉัน รวมถึงคุณด้วย
ค่ะ ผู้จัดการ แล้วของหนูมีอะไรแปลกกว่าคนอื่นหรือเปล่าคะ
ไม่แปลก แต่แตกต่าง แต่ละคนเขาขอบ้านขอรถกัน คุณก็ขอเหมือนกับคนอื่น แต่สิ่งที่แตกต่างคือทุกคนไม่ได้ขยันแบบคุณ คุณขยันทุ่มเทให้กับงาน มาก่อนกลับหลังตลอด ฉันชื่นชมจากใจจริงนะ คุณมีโอกาสเจริญในหน้าที่การงาน มีบ้าน มีรถ อย่างที่คุณต้องการแน่นอน ฉันจะยื่นเรื่องขยับตำแหน่งให้คุณ
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
แม่ เมื่อกี้แม่เสียง CMC ขออะไรเหรอครับ เห็นล่ายาวเลย
ก็ขอให้ลูกสองคนแข็งแรง ขอให้หนูเรียนเก่งๆ ขอให้พี่บิวเป็นเจ้าคนนายคน สมหวังตามที่ใจพี่เขาต้องการนะลูก
แหม แม่ขอให้แต่ผมกับพี่บิว แม่ไม่ขออะไรให้ตัวเองบ้างหรอครับ
โรคของคุณมีโอกาสที่กำเริบได้ทุกเวลา ลูกๆของคุณควรทราบเรื่องนี้ไว้นะครับ
ถ้าเขารู้ ป้ากลัวเขาจะกังวล ป้าขอจากไปแบบไม่ให้ลูกๆคิดมากดีกว่า แล้วต่อไปนี้ ป้าจะทำทุกวันที่อยู่กับพวกเขา ให้มีค่าที่สุด
แม่ แม่ แม่
ฮะ
แม่เหม่ออะไรครับ ไม่ตอบคำถามผมเลย
แค่พวกหนูมีความสุข แม่ก็มีความสุข บิว หิวไหมลูก แม่ทำกับข้าวไว้เต็มโต๊ะเลย
พี่บิว เร็ว ผมหิวแล้ว
หิวแล้วก็กินไปก่อนเลย พี่ต้องรีบขึ้นไปทำงานต่อ
เดี๋ยวก่อนสิลูก บิว กินข้าวกันก่อนนะลูกร้อนๆเลย
แม่ มันจะอะไรนักหนา หิวไหม หิวไหมลูก พูดได้ทุกวี่ทุกวัน ถ้าหนูหิวอ่ะ หนูก็กินเองแหละแม่
พี่บิว ทำไมพูดกับแม่แบบนี้
แม่กินข้าวกับน้องไปเถอะ ถ้าหนูหิวอ่ะ หนูสั่งมากินเอง กับข้าวของแม่ หนูกินมาตั้งแต่เล็กยันโต แม่ไม่คิดเหรอ ว่าหนูจะเบื่อ
พี่เขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกครับ แม่ กินข้าวกันดีกว่าครับ
ตื่นเต้นไหมที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง
ตื่นเต้นค่ะผู้จัดการ
เดี๋ยวเรารอเมลยืนยันการเลื่อนตำแหน่งของเธอจากสำนักงานใหญ่ก่อน
แม่ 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 แม่เป็นอะไรไป แม่ตื่นสิแม่ รับสิพี่บิว แม่ แม่ตื่นสิแม่ แม่ แม่ แม่
ฮัลโหลไอซ์มีอะไร พี่ยุ่งอยู่
คุณบิวคะ ดีใจด้วย
แม่ แม่เป็นอะไร แม่ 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 นี่ ทำงานมา1 เดือนเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะพี่ เริ่มเข้าใจงานมากขึ้น
เอาล่ะ ปีนี้จะเป็นช่วงประกาศแต่งตั้งหัวหน้า ขอให้ทุกคนเขียนเป้าหมายในชีวิต แล้วเอามาให้ฉันด้วยนะ ปีนี้คุณต้องเอาให้ได้ ปีที่แล้วโอกาสของคุณมา แต่เสียดายไม่คว้ามันไว้ ปีนี้อย่าให้พลาดอีกล่ะ
ผู้จัดการครับ ผมเขียนเสร็จแล้วครับ
เร็วดี งั้นเธออ่านให้ฟังหน่อยสิ
ผมอยากเก่งเหมือนพี่บิว พี่สาวที่คอยดูแลผมกับแม่มาตลอด
แล้วเธอล่ะบิว
สิ่งที่หนูต้องการก็คือ แม่ค่ะ
ทำไมเขียนถึงแม่ล่ะ
แม่ทำกับข้าวได้น่าเบื่อ ชอบทำกับข้าวเดิมๆ เวลากลับไปเหนื่อยๆแม่ชอบพูดคำซ้ำๆ หิวข้าวไหมลูก หิวข้าวไหม มากินข้าวกับแม่ก่อนสิลูก ประโยคเดิมๆ ความหมายเดิมๆ แต่แฝงไปด้วยความห่วงใย แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว หนูอยากได้แม่หนูคืน หนูอยากให้แม่หนูกลับมา
แม่ แม่ แม่เป็นอะไรไป แม่ตื่นสิแม่ รับสิพี่บิว แม่ แม่ตื่นสิแม่ แม่ แม่
ฮัลโหลไอซ์มีอะไร พี่ยุ่งอยู่
คุณบิวคะ ดีใจด้วย
แม่ แม่เป็นอะไร แม่ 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 แม่
รู้ไหม ถ้าพี่ไม่กลับมา แม่ก็จะรอกินข้าวกับพี่ทุกวัน ถึงแม้ มันจะเป็นกับข้าว ที่แม่ทำให้เราตั้งแต่เด็ก แต่ที่แม่เขาทำเขาอยากให้พี่ได้กินของดีๆ
แม่ หนูขอโทษ
พี่บิว
มือที่คอยไกว แปลมือที่จูงเราเดินคนที่คอยปลอบโยนตอนเราร้องไห้คนที่คอยบอกรักรักเรากว่าใคร คนที่ไหน โลกนี้มีเพียงคนเดียวคนที่ทำอาหารทุกๆจานด้วยหัวใจ คนที่คอยห่วงใยตอนเราไม่ สบายคนที่เหนื่อยหนักหนา ทั้งใจ และกายคนที่ยอมตาย ได้เพื่อ